สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีเรื่องมีราวกันเมื่อเช้านี้ ลุงทองก้อนก็ไปที่ บขส. หวังจะขึ้นรถไปต่างจังหวัด พอดีลุงไปถึง บขส. ลุงก็เห็นเขามีเรื่องมีราวกัน มันมีคนขายลอตเตอรี่กับโชเฟอร์รถทัวร์ ต่อยกันใหญ่เลย ต่อยกันไปต่อยกันมา คนก็เข้าไปห้าม แล้วก็ถามเหตุการณ์ว่าทำไมถึงมีเรื่องมีราวกัน คนที่ขับรถทัวร์เขาก็ต่อว่าไอ้คนขายลอตเตอรี่ไปว่า ก็เพราะมันนะดิ ถึงไม่มีผู้โดยสารขึ้นรถฉันเลย มาร้องอยู่ได้ พรุ่งนี้ออก พรุ่งนี้ออก แล้วผู้โดยสารที่จะขึ้นรถกู เขาก็ไม่ขึ้นกันเลย เวรแท้ๆ ประเดี๋ยวเหอะ